กราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมคนส่องเลขนะครับ ก็มีสูตรดีๆมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านอีกแล้วท่านผู้ชมสูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรวิ่งนะครับ1ตัวนะครับ ล่างบนก็เอาไปจับเล่นดูนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ สูตรนี้ผมก็ฝากด้วยละกันถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันเนาะขอขอบคุณที่จะติดตามรับชมไปจนจบด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำสูตรวิ่งให้กับท่านผู้ชมท่าน ถ้าได้1ตัวท่านสามารถที่จะจับเลขตัวอื่นๆมาคู่ได้นะท่านผู้ชมเนาะก็ลองดูนะครับ แล้วก็ใครที่รักที่จะวิ่งนะครับ ก็เอาเลขนี้ไปวิ่งได้นะครับ วิ่งล่างวิ่งบนก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะก็ถือว่าแม่นระดับหนึ่งเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่าเลขจะเป็นอย่างไรนะครับ มาติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้ไปพร้อมๆสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรวิ่งนะครับ วิ่งบนล่างนะครับ อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมทุกท่านนะจะเอาไปจับเล่นเนาะนะครับ เราจะเริ่มตั้งแต่งวดนี้ท่านผู้ชมเนาะ1สิงหาเป็นต้นไปนะครับ ลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเลข1ตัววิ่งบนล่างเนี่ยจะเป็นอย่างไรท่านผู้ชมก็ลองเอาไปจับเล่นดูเนาะแต่ว่าดูรอบนี้ว่าจะเน้นไปด้านไหนนะว่าจะเอาไปเล่นบนหรือล่างท่านผู้ชมเดี๋ยวดูสูตรนี้นะครับ ผมจะทำให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ สูตรนี้เนี่ยเราจะเริ่มจาก1สิงหานะครับ เราเริ่มจาก1สิงหากันนะครับ สูตรที่นี้นะจะใช้นะครับ2ตัวบนกับ10บนนะครับ2ตัวบนนี่ครับกับ10ล่างนะครับเนาะมาจับคู่กันแล้วจะได้1ตัวเอาไปเสี่ยงโชคกันนะครับ มาลองดูท่านผู้ชมว่ามันสามารถที่จะทำให้ท่านผู้ชมท่านเอาไปจับแล้วก็เอาไปแทงหวยนะครับ วิ่งบนหรือล่างก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ท่านผู้ชมก็เอาเป็นแนวทางในการที่จะเอาไปซื้อลอตเตอรี่นะครับมาดูกันท่านผู้ชมเนาะนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ กับตัวนี้นะครับ ก็เอามาบวกกันนะครับ สูตรนี้เคยทำแล้วนะแต่ว่าเราจะทำให้ท่านผู้ชมได้ดูตรงนี้นะครับบวกกันนะครับ เท่ากับ1บวกเป็น7นะครับ6บวก1เป็น7บวก6เท่ากับ13นะครับท่านผู้ชมดูนะเลขที่มันออกก็คือตัวนี้นะครับ2 3นะเลขก็เข้า1ตัวนะผมถึงบอกว่าสามารถที่จะเอาไปเล่นล่างหรือบนก็ได้นะครับ ก็เข้า1ตัวนะครับ ก็เป็น1 1 3นะครับ เราจะเอาตัวท้ายเสมอนะท่านผู้ชมนะที่จะเอาไปแทงนะครับ ตัวท้ายเสมอนะครับ ดูตัวต่อไปนะท่านผู้ชมเนาะก็ใช้หลัก10บนบวกหน่วยบนนะครับ แล้วก็บวก10ล่างนะครับ บวกกันนะครับ เท่ากับ5บวก0บวก2เท่ากับนะครับ เท่ากับ7นะครับ นี่นะครับ ก็ไปเข้า7นี้นะครับเอานี่ครับ7ล่างนะครับนี่นะครับ ดูรอบต่อไปของ1กันยาใช่ไหมก็เข้านะครับ7เข้านี่นะครับ3เข้านี่ ดูรอบต่อไปของงวดวันที่16เลยท่านผู้ชมเนาะว่าจะเป็นเลขอะไรฝากท่านผู้ชมทุกท่านลองเอาไปคิดตามด้วยท่านผู้ชมเนาะดูอย่างเดียวไม่พอต้องคิดตามด้วยต้องคิดเป็นด้วยเผื่อจะได้รับโชคนะครับ ถึงว่าผมจะไม่ได้เอาสูตรนี้มาบ่อยๆท่านผู้ชมสามารถที่จะเอาไปทำเองได้เนาะ นะครับ10บนนะครับบวก10บนบวกหน่วยล่างหน่วยบนนะครับบวก10ล่างนะ ก็พูดไปพูดมาก็เพี้ยนๆหน่อยนะท่านผู้ชมนะ ครับก็จะเป็น14นะบวกกัน14บวก5เท่ากับ19นะครับ นี่นะครับก็จะไปเข้าตัวนี้นะครับ เราจะใช้เฉพาะ หน่วยนะท่านผู้ชมเนาะผลบวกก็คือเราจะใช้หน่วยเท่านั้นนะ ก็จะไปเข้าตัวนี้เห็นไหมท่านผู้ชมไปเข้า9ตัวนี้นะครับ ผมถึงบอกว่ามันสามารถที่จะวิ่งทั้งบนและล่างได้นะท่านผู้ชมมันไม่สามารถที่จะ ตัวใดตัวหนึ่งอะไรเงี้ยท่านผู้ชมสมมุติว่าในรอบนี้ใช่ไหม รอบนี้เนี่ยเราให้คุณไป7ใช่ไหม คุณก็สามารถที่จะไปเล่นอาจจะได้ทั้งคู่ก็ได้เห็นไหมท่านผู้ชมก็ได้ทั้งคู่ก็ได้เนาะเห็นไหม ได้ทั้งบนและล่างเลยถ้ามาตรงนี้ก็ได้ล่างอย่างเดียวนะครับ นะไปดูรอบต่อไปท่านผู้ชมนะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับดูรอบต่อไปนะครับก็เอา10บนบวกหน่วยบนแล้วก็บวก10ล่างนะครับ เป็นเท่าไหร่3บวก5บวก9เท่ากับ3บวก5เท่ากับ8บวก9เท่ากับ17อันนี้ไปขึ้นบนนะท่านผู้ชมเนาะ17ไปขึ้นบนนะครับ นี่นะครับ ในรอบที่ผ่านมาเราก็บอก ท่านแล้วเนาะว่ามีสิทธิ์มาได้ทั้ง1 1และ7แต่สุดท้าย7มาท่านผู้ชมเนาะเข้าบนเลยนะฮะรอบที่ผ่านมาเนาะ เอาเดี๋ยวเราดูในรอบต่อไปนะครับรอบต่อไปจะเป็นอย่างไรนะครับ เอาเลข10บนนะครับบวก หน่วยบนบวก10ล่างนะครับ เท่ากับนะครับ เลขที่ได้ก็จะเป็น7บวก1เท่ากับ8บวก1เท่ากับ16นะครับ รอบต่อไปนะท่านผู้ชม รอบต่อไปจะเป็น6นะ เด่น6นะท่านผู้ชมนะ แสดงว่ารอบต่อไปจะมา6นะ เด่นบนนะครับบนล่าง นะครับเด่นบนล่างนะครับก็จะเป็นเลข6นะ ผมคาดการณ์ว่า6จะมารอบต่อไปนะท่านผู้ชมเนาะเนี่ย นะท่านผู้ชมสามารถที่จะเอาไปจับนะจริงๆท่านผู้ชมลองดูนะสังเกตดีๆนะครับเลข ที่มาเนาะก็คือจะมาอยู่ใน สมมติว่า13ใช่ไหมก็จะอยู่ใน ล่างนะ ครับล่างนะครับส่วนใหญ่จะมาล่างเนาะ7ก็จะมาล่างนะครับ7ตัวนี้ก็อยู่ใน7 9ล่างนะครับ9ตัวนี้นะครับก็อยู่ล่างนะครับ7ตัวนี้นะครับไปบนนะครับ ดูในรอบต่อไปท่านผู้ชมว่าเลขนี้จะไปทางไหนท่านผู้ชมนะแต่ว่าเลขที่มาทั้งหมดเนาะเนี่ย จะเป็นเลขคี่ทั้งหมดเลยเนี่ย3 7 9 7แต่ตัวนี้มาเป็น6อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆท่านผู้ชมว่าจะอยู่ตรงไหนนะครับ นะในรอบต่อไปแล้วก็ลองมาลุ้นกันนะครับ เราจะวิเคราะห์จากตรงนี้ก็ได้นะท่านผู้ชมนะก็เป็นเลขคู่นะ10ล่างคู่ก็คือ6 2ก็คู่นะครับอันนี้เป็นคี่คี่นะอันนี้ก็คี่คู่คู่คี่ ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นคู่คี่อีกก็เป็นได้นะ เหมือนรอบนี้ท่านผู้ชมนะก็จะมาคล้ายๆกับรอบนี้นะ เห็นไหมมันก็จะมาสัมพันธ์กันนะท่านผู้ชมเนาะ3เนาะ ก็จะมาสัมพันธ์กับคู่นี้นะผมว่าเพราะว่า คู่นี้เป็นคู่ก่อนนะคู่คู่แล้วก็มาคู่คี่แล้วก็คู่คี่เนาะอันนี้จะเป็นคู่คี่อาจจะเป็นคู่คี่อาจจะเป็น6มาก็ได้นะครับรอบต่อไปเนาะอันนี้คือความไม่แน่นอนท่านผู้ชมเนาะก็จับให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับเลขที่คาดการไว้ว่ามันจะมานะครับเลขที่ผมคาดการณ์ก็คือ6นะท่านผู้ชมก็ลองเอาไปจับดูนะว่าได้เลขเด่นมาจากไหนนะแต่ว่าสูตรตัวเนี้ยสูตรนี้นะครับของวันที่16นะครับทับ10/64เนาะ รอบต่อไปท่านผู้ชมเนาะก็จะเป็นเลขนี้นะครับคาดการไว้นะว่า6จะมานะครับเดี๋ยวมันไม่ แน่นเนาะ นะครับ คาดการว่าเด่นนะ ทั้ง6เนี่ยท่านผู้ชมสามารถที่จะเอาไปจับคู่กับ ตัวไหนก็ได้ถ้าท่านผู้ชมไป เห็นจากที่อื่นมาเนาะหรือว่าเห็นเลขเองเนี่ยท่านผู้ชมสามารถเอาไปจับนะรอบที่แล้วนะท่านผู้ชมเนาะเด็ก เพื่อนที่ทำงานมาขอเลขเนาะก็จะได้เป็นตัวนี้นะท่านผู้ชมเนาะก็จะเป็น71นะครับ เนาะเขาจะเข้าตรงนี้นะ71นะครับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะก็หวังว่ามันจะเป็นสูตรนำโชคสำหรับผู้ชมทุกท่านนะอย่าลืมนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ นะ เด่นนะครับเด่นมากตัวนี้นะครับเด่นมากเลยนะครับใครที่ ซื้อ ลอตเตอรี่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะต้องให้ ตัวนี้นะอยู่หลักสิบนะท่านผู้ชมนะอยู่หลักสิบนะ คือ มันอยู่ได้ทั้งหลักสิบและหลักหน่วยเนาะก็ยังว่าเนาะ แต่รอบที่แล้วเนี่ยเลขนี้มันไปขึ้นบนนะครับเลขนี้ไปขึ้นบน เราจะวิเคราะห์เลขกันนะท่านผู้ชมนะว่าทำไมมันถึงมาเป็นแบบคู่คี่เนี่ยท่านผู้ชมสังเกตตรงนี้ใช่ไหม มันก็จะมา คู่กับคี่ คู่กับคี่ อันนี้คี่กับคู่นะคี่กับคู่อันนี้ก็คู่กับคี่เนาะคี่คี่7คี่5คี่7คี่9คี่ใช่ไหมนี่ก็ คี่กับคี่อันนี้คู่ คี่คู่ อันนี้คี่คี่นะครับแล้วก็ คู่คี่นะ เพราะฉะนั้นแล้วรอบต่อไปนะ่ะผมคาดการณ์ว่า6จะมาตัวนี้นะครับ6จะมาตัวนี้ ไปจับตัวมาใส่นะครับไปหาตัวมันมาใส่อีกหนึ่งตัวนะตัวนี้นะท่านผู้ชมผมว่านะ มันมีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้นะ เดี๋ยวผมไปหาสูตรอีกตัวหนึ่งแล้วผมจะมาใส่ให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะอย่าลืมติดตามนะ สูตรเนี้ย รอบที่แล้วนะท่านผู้ชมเนาะรอบที่แล้วเราได้7นะใครที่ติดตามรับชมสูตรเราก็จะเห็นอยู่เนาะมี7อยู่นะครับ7เนาะ7นะครับเข้าอยู่นะท่านผู้ชมเนาะรอบที่แล้วที่ผ่านมาเนาะทำสูตรนี้ไว้นะครับก็ ใครที่ยังไม่เคยได้ดูสูตรเราเนาะไปติดตามสูตรดูนะครับว่าสูตรนี้เข้าหรือไม่เนาะ เป็นสูตรวิ่งบนล่างนะท่านผู้ชมนะอันนี้คือจับวิ่งเลขวิ่งอย่างเดียวนะให้ท่านผู้ชมได้เอาไปเสี่ยงโชคกันดูนะครับเห็นไหมท่านผู้ชมก็เลขก็เข้ามาตลอด3 7 9 7ดูรอบต่อไปจะเป็น6หรือเปล่าท่านผู้ชมต้องมา ติดตามรับชมกันนะผมคิดว่ารอบต่อไป6มาอย่างแน่นอนนะครับชัวร์นะครับคิดว่านะ ฟันไปเลยตัวนี้นะท่านผู้ชมเนาะเป็น6นะครับ ฟันแน่นอนนะครับ ฟัน6เนาะ ตัวเดียวเลยท่านผู้ชมเนาะไปหาไปจับมานะครับหาตัวอื่นใส่มานะครับเดี๋ยวแล้วผมจะมีสูตรอีกสูตรหนึ่งเนาะอย่าลืมติดตามรับชมคลิปวิดีโอต่อไปด้วยท่านผู้ชมนะว่าคลิปต่อไปจะเป็นอย่างไรจะจับ6คู่กับอะไรอย่าลืมติดตามรับชมแล้วกันนะครับก็อาจจะเป็นสูตรนำโชคสำหรับผู้ชมทุกท่านก็เป็นได้นะก็อย่าลืมติดตามรับชมคลิปวิดีโอต่อไปของผมด้วยสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับคนส่องเลขเนาะถ้าไงก็ ขอลาไปก่อนแล้วกันท่านผู้ชมอย่าลืมติดตามรับชมคลิปวิดีโอต่อไปนะของผมนะครับคนส่องเลขนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านรวยๆครับผมสวัสดีครับ